สวัสดีครับ ผมในนามของ Kamikaze GMBP นะฮะ ร้านขายของแต่งแท้รถเบนซ์แล้วก็ซูเปอร์คาร์จูนนิ่งนะครับ วันนี้ผมมีความยินดีที่จะนำเสนอนะฮะส่วนสินค้าใหม่นะฮะที่เป็นตัวล่าสุด เป็น Genuine Part นะครับ ตัว CLA สี่สิบห้า AMG นะฮะ รหัสตัวถัง ซี หนึ่งหนึ่งแปด ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นหางหลังนะฮะที่เขาเรียกว่า rear spoiler lip นะครับ นี่ครับ rear spoiler lip นะฮะ อันนี้คือทรงใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ทรงใหม่ล่าสุดสังเกตนะฮะ ทรงใหม่ ดี เอ็น เอ ใหม่ของ AMG เนี่ยฮะ ปีกซ้ายขวาสองข้างก็จะมีหยักกระดกขึ้นนะครับ แล้วก็ทำงุ้มในส่วนของตัวด้านตรงกลางนะครับ เนี่ยฮะ คุณคุณสังเกตได้เลยนะครับว่าถ้าเป็น genuine part เนี่ยฮะ ไอตัวตัว marking ของไอตัว Scotch tape นะฮะ ที่เป็นเป็นตัวกาวที่จะไว้สำหรับติดนะฮะเวลามันจะได้ง่ายต่อการดึงออกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยจะต้องมีลักษณะแบบนี้มี สี่ จุดนี่นะครับ สีอะไรก็ได้นะฮะแล้วแต่นะครับ อันนี้คือทรงนะฮะคือทรงของเขาเองเลยนะครับ ตัว CLA สี่สิบห้า นะฮะรหัสตัวถัง ซี หนึ่งหนึ่งแปด ใหม่ล่าสุดดูนะฮะ ตัวนี้เป็นพลาสติกอย่างดีนะฮะ จะไม่เหมือนชิ้นงานที่ขายในท้องตลาดนะฮะ ตัวนี้เป็นของ Auto Test ครับ นี่นะฮะ AMG ก็คือ Auto Test ให้ Auto Test ผลิตให้นะครับ รหัสตัวถังคือ หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ Auto Test ตัวนี้ Made in Italy นะฮะนี่ฮะระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า AMG นะฮะรหัสตัวถัง หนึ่งหนึ่งแปด นะฮะ เป็นตัว พี ซี เอ่อวัสดุเป็น พี ซี กับ พี อี ที นะฮะ ที่ใช้ผลิตมีวันเดือนปีที่ผลิตชัดเจนนะครับ นี่ฮะ ทรงนี้นะฮะของตัว หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ มันจะมีตัว wing หลังที่ยกสูงนิดนึงฮะแต่ของอันนั้นผมสั่งไปแล้วแต่ของยังไม่ available นะฮะยังไม่มาแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมมาสายให้ชมอีกครั้งนะครับนะฮะก็ ดี เอ็น เอ ใหม่ของ AMG นะฮะไม่ว่าจะเป็น ซี หกสิบสาม ตัว Facelift นะครับ ตัวคูเป้นะฮะ C เอ่อ CLA สี่สิบห้า นะฮะ แล้วก็ C C เอ่อ W หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะฮะ ตัว A class นะฮะ ตัวซาลูนนะฮะ ที่เป็นซีดานนะฮะ ก็ลักษณะของสปอยเลอร์จะทรงประมาณนี้นะฮะแหล่งผลิตเป็นที่เดียวกันนะฮะแต่ต่างกันที่ part number และก็ shape ต่างกันนิดหน่อยตามรุ่นรถนะครับผม โอเคนะครับ คุณคุณที่สนใจนะครับ ผมมีสต็อกเลยไม่ต้องรอสั่งฮะ สามารถเข้ามา match สีแล้วก็ติดตั้งได้เลย ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานมาเลยนะฮะ ในรหัสตัวถังแต่ตัวสีคือ Gloss Gloss Black คือ เก้าศูนย์สี่ศูนย์ นะฮะ รหัสลงท้ายด้วย เก้าศูนย์สี่ศูนย์ ก็คือ Gloss Black ของโรงงานของ AMG เองนะครับ โอเค วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ